I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are.
เยอะๆ กราบหนึ่งพระพุทธ กราบสองพระธรรม กราบสามพระสงฆ์ อะระหังสัมมา สวากขาโต นี่พาลูกพาสามีมาทำบุญให้คุณปู่ครบ 1 ปีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถวายสังฆทานนะคะ พอแล้วลูก เราไปถวายสังฆทาน อธิษฐานโดนๆ เด้อพ่อใหญ่กำลัง พอแล้วลูก สาธุ อีหล่าสาธุนำลูกอีหล่า สาธุ อธิษฐาน สาธุ
John Anthony.
จอห์น แอนโทนี บาโด เสียชีวิตเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ขอให้ท่านได้รับกุศลผลบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้นะ คุณจอห์น ลีน่า นายชาลี ลูกชายและลูกสะใภ้ ครอบครัวมาทำบุญกุศลให้ ท่านอยู่แห่งหนใดขอให้ท่านได้รับ เมื่อท่านได้รับแล้วขอให้ท่านมีความสุข เมื่อท่านมีความสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ จอห์นนี่
John Anthony.
จอห์น แอนโทนี ปาโร <laughs> เห็นไหม มาทำบุญหาปู่
You want to bring your big water thing so we pay as well?
Forgot about that. Why is that green?
กรวดน้ำ สังฆทานแล้วก็กรวดน้ำ โอ้ คือเก่งแท้ เอาไปส่วนของผู้ใดล้ม ต้องใจวิธีแล้ว เสียตั้งเหรียญ
เล็ก เล็กเกินไป
เล็กเกินไป เลขของตัวแห่งตั้งง่าย วันนี้ลีน่ากับพ่อจะพาแม่มาลุ้น ลุ้นเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ เอายายหนูเฮาไปเบิ่งพุ่นปะ พ่อ ลูกสาวไปไหน อันนี้ชุดลีน่าอันเนี้ยพี่ราตรีเป็นคนตัดให้เองนะคะ ลายดอกค่ะ ดอกดอกดอกนะ แล้วพี่ราตรีจะไปดูก่อนว่า มีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ราตรีจะเลือกก่อนนะคะ นี่เป็นเขตวังทองหลางนะคะ พี่ราตรีอยู่วังทองหลางค่ะนะคะ
2 โลครึ่งพอดี
2 โลครึ่งเท่าไหร่สะ เบิ้งเบิ้ง ลีน่าเอาอะไร อ๋อเหรอคะ โอ้ค่ะค่ะ เดี๋ยวค่ะ เท่าไหร่นะแม่ค้า 425 กิโลละ นี่ตลาดใกล้ๆบ้านลีน่านะคะ มีทุกอย่าง อันนี้เลือกมังคุดกินดับร้อนมันจะคู่กัน ถ้าเลือก <laughs> 50 บาท ไม่เลือก 40 บาท
ไม่ต้องเลือกดีกว่า
ไม่ต้อง มันสดทุกลูกใช่ไหม อ่ะ เงาะ เงาะค่ะ 35 บาท ลิ้นจี่จักรพรรดิ โอ้ย สิแพงแน่เด้อ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เด้อ หน่วยใหญ่ใส่ใหญ่เหมือนเลอมาล่าเด้อค่ะเด้อ มารีวิวอันนี้ให้ อีหล่าเอาเงาะบ่ อีหล่าเอาเงาะนำบ่ เอาไปให้ยายหนูกินนำ เอาเงาะโลนึง
ค่ะ
เอาลูกสวยๆหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ก่อน เฉพาะบักทุเรียนจักบาทก็บักทุเรียนไหมคะ
บักทุเรียน 425
425 กินไปโลด มันบ่ได้กินง่ายๆ ใส่เนื้องามบ่ อู้ย เนื้องาม แกะบ่เป็นดอก ต้องให้แต่แม่ค้า หมู่เขาเอามาเป็นหน่วยแล้วมาแกะเอา แกะบ่เป็น เละคามือดอก เอาซิมซิมซิม
ลูกน้อยๆก็มีเนี่ย มาเลือกเอาเลย
เออ โอเคค่ะ
มาเสร็จแล้วเลือกเอาเลย
ฮะ
สอง หนึ่ง
เอาขึ้นไปตัดเอา
อันนี้ใหญ่แล้วมั้ย ไม่ใช่ ยัง
ดกดกค่ะ เนี่ย
ยัง ยัง
มึงแน่พี่น้องเอ้ย มันโพด โพดปุ๋ย เออ โพดปุ๋ย อ่ะ หน่วยนี่ตัด ตัด
This one.
ต้องเอาบันไดมาหรือเปล่า หลายหลายบักแตง หลายหลายหน่วยก็หลายอยู่ นี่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 มันแอบมี ฮะ โอ้ my god พ่อ <laughs> ลูกนี้มันมองไม่เห็น ลูกมันเลอะเลย ผมยังมองไม่เห็นอีกเหรอ
อุ้ย
มันสิเฒ่าถิ่มเหรอ สิแก่ถิ่มเหรอ
นี่เนี่ย
เออ อันใบมันคุ้มไว้
โอ้ บ้านเอา
หน่วยไง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่ง หน่วยไงอาดหลาดมึง ไปไปเอาพุ่นพุ่นซุ่มเอาอ่อนๆมัน มันหลง มันหลง อันแกงแดงแกงแดง เขาต้องมันขึ้นแซมกัน มันแย่งอาหารกัน
Where's the scissors? Here.
Me not do it. Mommy,
Okay.
Dad, what's bug in Thai?
แมลง
เพราะหนูเห็นแมลง
ไหนคะ
ที่นั่น
ให้มันแบ่งกันกินมันเป็นออร์แกนิกปลอดสารพิษลูก
อ่ะ
เป็นปลอดสารพิษ
จะเอาอันนี้หรือเปล่า
เก็บได้ เก็บอ่อนๆ มันก็จะอ่อนๆอ่ะ ถ้าแก่แล้ว
เอาอันนี้ด้วยไหม
เอาได้ได้
No, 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 no,
ยับไปหนีทอรี่น่ะ ฮะ
มาดูก่อนเอาอันนี้ไหม
อ๋อ
อันนี้ไหมเอาไหม
ยังยังยัง
ยังโอเค
มันมีลูกลูกนู้นน่ะป้าหน่วยนี่บักเบเอฟ
นี่อะไรอีก
มีอยู่เยอะแยะเลย
นี่
มันเป็นหนามตัดแล้วมันบ่กล้าจับ นี่ดอกตัวผู้ตัวเมียกำลังแตกดอก ต้องเปิดหาน่ะพ่อ
Mommy ดู rainbow.
เออ ต้องเปิดหาล่ะ นี่ก็ยากแต่น้ำไอติม อะไรอะ
2 โลครึ่งพอดี
2 โลครึ่งเท่าไหร่สะเบิ้งเบิ้งนี่น่าเอาอะไร
เห็นหนูที่
อ๋อเหรอคะโอ้ค่ะค่ะเดี๋ยวค่ะ เท่าไหร่นะแม่คะ425กิโลละ นี่ตลาดใกล้ๆบ้านลีน่านะคะ มีทุกอย่าง อันนี้เลือก มังคุดกินดับร้อนมันจะคู่กัน ถ้าเลือก <laughs> 50 บาท ไม่เลือก 40 บาท
ไม่ต้องเลือกดีกว่า
ไม่ต้องมันสดทุกลูกใช่ไหมอ่ะเงาะเงาะค่ะ 35 บาท ลิ้นจี่จักรพรรดิโอ้สิแพงแน่เด้อแต่ว่ามันหน่วยไงเด้อหน่วยไงใส่ไงเหมือนเลอมาล่าเด้อค่ะเด้อมารีวิวอันนี้ให้อีหล่าเอาเงาะบ่อีหล่าเอาเงาะน้ำบ่เอาไปให้ยายหนูกินน้ำเอาเงาะโลนึง
ค่ะ
เอาลูกสวยๆหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเฉพาะบอกทุเรียนจักบาทก็บอกทุเรียนไหมคะ
บักทุเรียน425
425กินไปโลด มันบ่ได้กินง่ายๆ ใส่เนื้องามบ่อู้ยเนื้องามแกะบ่เป็นดอกต้องให้แต่แม่ค้าหมู่เขาเอามาเป็นหน่วยแล้วมาแกะเอาแกะบ่เป็นเละคามือดอก
มาเสร็จแล้วเลือกเอาเลย